หนึ่ง จักรวาลขอเคลียร์ในโหนกระแส เรื่องเหตุการณ์ในคลิปกับลูกสาวที่เหมือนจับ ล้วง หรือน้องขอให้ช่วยเกา ปลอบลูก ด้านคุณหมอเตือนเรื่องความเคารพสิทธิเด็ก ไม่ใช่เพื่อความสบายใจของทุกคน แต่เพื่อลูก กลายเป็นประเด็นร้อนทันทีเมื่อโปรดิวเซอร์เพลงชื่อดังโพสต์คลิปแกล้งจับพุงจับก้นน้องมินมิน ลูกสาววัยเก้าขวบ แต่งานนี้ชาวโซเชียลบางส่วนวิจารณ์ในด้านลบถึงความไม่เหมาะสม แต่ก็มีชาวเน็ตหลายคนที่มองว่าเป็นการแกล้งตามประสาพ่อลูกมากกว่า ทำให้แฮชแท็กหนึ่งจักรวาลพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ โดยช่วงหนึ่งของรายการได้วิดีโอคอลสัมภาษณ์หนึ่งจักรวาลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการแสดงความรักกับลูกสาว ทำให้หลายคนไม่สบายใจ และขอชี้แจงเหตุการณ์ต่างๆในคลิปที่เป็นประเด็นดังนี้ หนึ่ง คลิปที่หน้าลิฟต์ ลูกสาวกำลังเดินเข้าลิฟต์และเล่นโทรศัพท์ เป็นห่วงกลัวลูกจะล้ม เพราะเคยเกิดเหตุการณ์ล้มมาก่อน จึงดันก้นเขา เขาเรียกว่ามันเขี้ยว ก็เล่นกับลูก ไม่คิดเรื่องชู้สาว สอง ภาพที่เห็นมือลูบท้อง คือน้องปวดท้อง ตอนเราเขาไม่รู้บอกว่าหนูคัน เกาข้างนอกก็บอกไม่ได้ หนูเกาแดงหมดแล้ว เลยถามหนูเป็นอะไร ลูกบอกหนูปวดท้อง ให้ป๊าจับท้องหนูเป็นอะไร ก็คือปลอบลูก สาม คลิปตอนเล่นเปียโน บางคนอาจเห็นว่าไปจับล้วง ตอนนั้นตนนั่งสอนเปียโนลูกอยู่ ภรรยาเดินมาเห็นว่าลูกทำไมเกาข้างๆ ถามว่าเป็นอะไร ลูกบอกว่าป๊าหนูคัน เกาให้หนูหน่อย เราก็สอนไปด้วย แล้วก็เกา ถามว่าเป็นอะไร เขาเกาตรงยี่ห้อข้างใน เขาใส่แล้วคัน พอดึงออกเขาก็บอก ป๊าเกาให้หนูหน่อย เราก็แค่ลูบๆ มันอาจจะเป็นมุมกล้อง แม่เขามาเห็น เป็นความน่ารักที่นานๆ สอนดนตรีลูก เลยถ่ายคลิปไว้ สี่ ส่วนใหญ่เป็นประมาณนี้ มันไม่ได้เป็นความเคยชินที่ทำกัน อย่างเช่น หอมกัน เราพยายามสร้างความรักให้ลูกได้เห็น ว่าเป็นความรักในครอบครัว ให้เห็นว่าครอบครัวเรารักกัน แต่อาจจะเป็นมุมมองของแต่ละคน ก็ต้องขอบคุณทุกการชี้แนะที่ทุกคนแสดงความคิดเห็นกันมา ทำให้เห็นมุมมองอีกด้านหนึ่ง และจะนำมาปรับปรุง ปรับใช้ในครอบครัว ทางด้านคุณหมอเดียวก็ฝากถึงหนึ่งจักรวาล เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่า ประโยคที่ว่าสบายใจของทุกคน จริงๆไม่ใช่ อันนี้คือการเคารพสิทธิของเด็ก คุณพ่อคุณแม่จะได้เรียนรู้ไปด้วยว่า ลูกเราก็มีสิทธิ์ของเขา มีศักดิ์ศรีของเขา เพราะงั้นการลบรูปภาพอันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ไม่ใช่เพื่อความสบายใจของทุกคน ต้องบอกว่าเพื่อความสบายใจของลูกด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ให้ใช้ความรู้สึก ใช้คำถามปลายเปิดคุยกับลูก แล้วก็เกิดกระบวนการจัดการร่วมกัน เรียนรู้ร่วมกันไปด้วย ทั้งนี้มีช่วงหนึ่งที่คุณหมอบอกว่า ผู้ปกครองควรสอนลูกให้เคารพสิทธิ์ของตัวเองและของคนอื่นด้วย วิธีการสอนไม่ใช่การจับให้ดู แต่วิธีคือพ่อไม่จับ พ่อไม่ทำ เหตุผล เพราะเราเคารพศักดิ์ศรีของลูก เป็นการแสดงความรัก ถ้ามันไม่ใช่จุดที่เปราะบาง หรือจุดที่อ่อนไหว โดยหลังจากจบรายการ หนึ่ง จักรวาลได้โพสต์เฟซบุ๊กอีกครั้งระบุว่า ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยที่แสดงความคิดเห็นและชี้แนะ มันทำให้ทางผมได้เห็นมุมมองอีกด้าน และจะได้นำไปปรับใช้ในครอบครัวครับ สำหรับคลิปและรูปที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ ผมจะลบทิ้งครับ เพื่อความสบายใจของทุกคนที่ได้ชี้แนะผม และที่สำคัญคือเพื่อตัวของน้อง ที่จะต้องเติบโตขึ้นทุกวัน จะได้ไม่เห็นคลิปและรูปที่เกิดจากความผิดพลาดของผมครับ สิ่งที่ผมทำพลาดไป จนทำให้เกิดเป็นประเด็นในสังคม น่าจะเป็นประโยชน์และอุทาหรณ์ชั้นดีสำหรับอีกหลายครอบครัว ที่ยังแสดงความรักต่อลูก ในมุมที่ไม่สมควร และอาจจะติดอยู่ในความรู้สึกเด็กได้ ผมจึงอยากให้วิกฤตในครั้งนี้ของผม ได้เป็นโอกาสสำหรับทุกๆคน ในการเรียนรู้เรื่องราวความรักในครอบครัวอย่างถูกต้อง เพื่อลูกของคุณจะได้โตมาอย่างมีคุณภาพต่อไปครับ